สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้าจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี หกหก นะ วี ไอ พี ได้เด้อ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด หก กับ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด เก้า นะ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด นะคะ สาม เก้า เจ็ด สี่ หก ศูนย์ สอง สี่ หก เจ็ด เก้า หนึ่ง จับคู่ก็ สี่ หก หก สี่ เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด เก้า หก หก เก้า นะ เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม เจ็ด เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ สี่ หก สอง สี่ หก แปด นะ เลขคู่เลขคี่นะคะ ต่อไปบ่าย หนึ่งกับสี่ สามกับหก หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก สี่ เจ็ด จับคู่ก็หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง หก หก หนึ่ง สี่ หก หก สี่ หก สาม สาม หก นะคะ สี่ หก สาม หก หนึ่ง สี่ สาม หก เก้า แล้วก็หนึ่ง หก เก้า นะ หรือเพื่อนๆจะจับหันเอาใหม่ก็ได้เด้อ สี่ตัวนี้นะ ใครจะลุ้น วี ไอ พี ก็จับคู่ลุ้นเอาเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะ สวัสดีค่ะ